Good morning <laughs> สวัสดีค่ะ Good morning ไหนทำอะไรกันเนี่ยเด็กๆ เด็กๆนะกินข้าวแต่หัวรุ่งนะ นั่งเรียงกันนะ หืม หลับ เล่นนู่นตีสองตีสามนะปลึงปลังปลึงปลังป้าอยู่ข้างบนข้างล่างนี่ชกกัน <laughs> ชกกัน ใครชกกับใคร ไหนสุดหล่อ ไอ้นี่เนี่ยเมื่อวานออกข้างนอกใช่ไหมลูกหนูออกข้างนอกเมื่อวานใช่ไหม กว่าที่หม่าม่าจะจับข้างในได้นั้น ออกข้างนอกลิงเอาขึ้นบนต้นปาล์มนะคอยดูนะหม่าม่าไม่ช่วยนะ ได้ยินไหม อ่าถ้าอยู่ข้างล่างอยู่ข้างนอกลิงพาขึ้นต้นปาล์มแล้วหม่าม่าไม่ช่วยนะไม่มีปัญญาช่วยนะลูกนะ อ่าเพราะฉะนั้นอยู่ข้างในปลอดภัยที่สุด ใช่ไหมมิมี่ หืม จริงไหมมิมี่ หลับตาปริมใช่ หืม รวมมิตรก็เหมือนกันอ่ะไม้ล่ะ ไม้มันกินหลังเพื่อนเวลาก็กินไม้จะไม่กิน นี่ป้าใส่ทั้งอาหารเปียกอาหารอาหารเปียกอาหารคลุกอาหารเปียกแล้วก็ป้าว่าบางตัวก็ไม่กินอาหารเปียกอาหารคลุกบางตัวไม่กินเหมือนมิมี่ก็ไม่กินก็กินแต่อาหารแห้ง ไหนโตโต้ล่ะโตโต้ก็แก่จังแล้วโตโต้เอ้ย แก่จังแล้วกินก็สองสามเม็ด เนาะ ว่าไปตาม วัย ตัวตึงล่ะหลับ นี่ยายทวดก็หลับ ยายทวดนี่ให้ไปอยู่ตรงนู้นก็ชอบมาอยู่ตรงนี้ ชอบมาอยู่ในมุมตรงนี้เลยชอบจริงๆแต่ตรงนี้นั้นยายทวดนั้น น่าสงสารนี่ยายทวดยายทวดนี้ต้องกินอาหารอาหารนิ่มๆเพราะว่าเขาไม่มีฟันแล้วเนาะ <laughs> เนี่ยตาทวด ตาทวดนี่ยังชั่วกว่ายายทวดอายุยังน้อยกว่า นี่เขามีพี่น้องสองสองสองตัวนะที่จริงนะตัวหนึ่งก็ลาเต้ก็ลาเต้นะเสียไปแล้วเสียแล้วสองปีแล้วลาเต้ ก็มีสองตัวอยู่ตอนนี้พวกนี้อยู่ที่กำแพงหาดใหญ่ ตอนนี้ป้าอยู่หาดใหญ่อยู่ที่กำแพง อยู่ที่กำแพงกำแพง บ้านข้างหลังอ่ะ ร้องทั้งวันทั้งคืนป้าก็นึกว่าแมวหลังบ้าน ตอนเช้าป้าทนไม่ไหวลุกขึ้นมาถามไอ้หลังบ้านนะตะโกนถามว่าแมวร้องทำไมแมว ก็บอกว่าไม่รู้แมวตรงไหนไม่รู้ใครเอามาทิ้งดูเป็นอย่างนั้นนะณตอนนั้นน่ะเนาะ เขาเป็นแมวที่โครงสร้างใหญ่ทั้งลาเต้ทั้งสิงโตก็ชื่อสิงโตกับลาเต้ เนี่ยมีลาเต้อยู่ก็เท่าไหร่แล้วสิบ สิบห้าอัพพวกนี้ อันนั้นนะสิบแปดอัพอันนั้นสิบเก้านั่นแหละปีนี้เกือบยี่สิบแล้ว ไหนไอชุดรอล่ะฮะ ชุดรอล่ะชุดรอกินน้ำมาหรอก ชุดรอกินน้ำ ตอนเช้าๆอากาศดีมาก เมื่อคืนฝนตกโปรยๆค่ะ อากาศเย็น แต่นี่ก็ที่ออกข้างนอกที่ป้าให้อยู่ในกรง ป้าก็ให้ให้อยู่ข้างนอกนะ เวลาป้าอยู่ข้างในอ่ะ เพราะว่าเขาลอดออกมาจากข้างบนได้ เนี่ย อีมะปริงมะปรางอ่ะ แต่ว่ามะตูมนะไม่เท่าไหร่ มะตูมตัวสีดำนะคะ มะปรางตัวที่เปลือกเทา มันอยู่กันแม่นมสดก็แม่นมสดนี่ก็เรียบร้อย นมสดนี่เรียบร้อยมาก เป็นแมวที่เรียบร้อยมาก ไม่ดื้อไม่เออไม่ สุดยอดเลยน่ารักมาก ใช่ไหมล่ะ ไหนใช่ไหม ไหมไม้น้องข้าวใหม่บ้านแม่เกียงเนี่ยไหมไม้เนี่ย ครอกหลังจาก ครอกหลังจากเอ่อไหมไม้ นี่ครอกหลังแม่ก็ทำหมันเรียบร้อยแล้ว อืมหลับ หลับอืมลาล่า อืมมะเหมียว หลับกัน หลับกัน นี่ป้าต้องใช้ไอ้นี่เขาบอกว่าจะทำให้ป้าไม่ป่านนี้ยังไม่มาเลยสงสัยต้องหาช่างใหม่ เหลืออีกนิดเดียวที่ว่าเป็นนั่นน่ะเนาะเป็นกันสาดนั้นเหลืออีกนิดเดียวนี่ เหลืออีกนิดเดียวสัก แค่กระเบื้องแผ่นเดียวก็ยอมมาทำให้ตังค์ไปแล้วด้วยนะก็ทำชุดกับทำกับชุดนู้นก็บอกว่าเขาทำเอาแล้วก็เอาชุดเดียวให้ป่านนี้ถามก็บอกว่าเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา ไม่รู้วันไหน เขาเห็นว่าช่วงนี้แล้งไงก็ไม่มา ไหน นั่นก็เป็นแผลที่หูนั่นหายแล้วเยอะหายเยอะแล้วแหละเป็นมีนิดเดียวเองตอนที่ว่าเขาเขาหายไปนั่นแหละป้าก็ไม่รู้นะ กลับมาได้สักอาทิตย์นึงได้มั้ง ป้าว่ามันได้กลิ่นอะไรกลิ่นที่ตัวเขาอ่ะป้าว่าเหม็นเหม็นป้านึกแล้วว่าต้องโดนกัดมาแล้วก็เขี้ยวมันฝังอ่ะเนาะ เขี้ยวมันฝังแล้วพอนานๆมันเป็นหนอง แต่ป้ารู้วิธีเพราะว่าเป็นอย่างนี้เยอะป้า เคสอย่างนี้ป้าผ่านมาเยอะแล้ว ป้าก็ใช้เควันให้เขากินยาแก้อักเสบฆ่าเชื้อด้วยนะใช้เควันนะอุด จุกเข้าไปในรูเลยแล้วแผลก็ค่อยๆตื้นค่อยๆตื้นไอ้เควันนี้มันจะกัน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 แมลงวันในพวกนี้ไง เพราะว่านะเราก็รู้มาแล้วใช้ตัวนี้เลยดีมากๆแม่แม่ลองดูนะมันไม่ต้องไปหาหมอเลยขนาดว่าแผลเวอะหวะนี่ป้าทำแบบนี้เลยหายหมด ที่ป้าผ่านมาน่ะเนาะบางทีมากกว่านี้อีกเป็นแผลเท่าฝ่ามือเลยป้ากินยาแก้อักเสบ กับเควันเควันนี่โรยเลยโรยแผลก็ค่อยๆรัดค่อยๆรัดค่อยๆรัดนั่นไงเหลือนิดเดียวละ นั่นนิดเดียวละนั่นยังไม่ได้ใส่ยา เขากินยายากยากมากๆป้าก็ต้องหาวิธีสอดเข้าไปในอาหารเปียกมั่งสอดเข้าไปในปลา ที่มันนิ่มๆหน่อยสอดเข้าไปนั่นแหละต้องอย่างนั้นนะ อืม สุดยอดเลยแล้วจับก็ไม่ได้นะจับแล้วจะกวน ต้องมีวิธีบางทีต้องเอาผ้านั้นตะครุบ นั่นยังไม่ได้ใส่ยานี่เดี๋ยวก็ โรยยาอีกนิดเดียวแล้วเหลืออีกนิดเดียวค่อยๆรัดค่อยๆรัด ไหน อืมหญิงบัวหญิงบัวข้อจุดของเขาอยู่ตรงนั้นแหละหญิงบัว นี่นอน วันนี้เปลี่ยนผ้าห่มอะไรเรียบร้อย วันนี้วันเสาร์ป้าก็ไม่ได้ไปดูเด็กเนาะ อย่างน้อยๆเราก็ได้ ไม่ต้องรีบเคลียร์เกินบางทีเหนื่อยมาก หายใจหอบบางทีกว่าจะเสร็จ รีบต้องถึงเวลา ไหนอันนี้ล่ะ นี่ป้าก็ตั้งชื่อว่าในหนูไอ้นุ่มมะปริงมะปรางมะปรางมะปริงอันนี้ก็มะปริง มะปรางมะปริงมะตูมเอาชื่อเดิมไอไอไอตัวไอ้นมสดเขามีลูกสามตัวนะตัวสีเทากับสีขาวด้วยตัวหนึ่งเสียไปเพราะว่าเขาอ่อนแอตั้งแต่เด็กๆแล้วตัวนั้นอ่ะอ่อนแอมากตั้งแต่เด็กๆแล้วเขาเขาก็เสียไปเสียไปเสียไปนานสักพักแล้วล่ะ ป้าก็ ให้เขาไปตามสบายนะเพราะเขายังเล็กมากเรา จะให้กินยาให้กินยายาก็มีอยู่แล้วยาฆ่าเชื้ออะไรพวกนี้เนาะเพราะว่าเขาเล็กมากเขาก็เสียไป ถึงตัวนี้มาแทนเนี่ยตัวที่เพิ่งมาใหม่อันนี้ก็เลยชื่อว่ามะปริง เรียกง่ายไงมะปริงมะปรางมะตูมป้าเรียกง่าย ป้าเรียกง่ายก็เลยเอาชื่อนี้เนาะ ป้าติดปากแล้วป้านะไหนนี่กินข้าวเรียบร้อยแล้วกินอาหารเปียกด้วยแต่เขาได้ชอบ เขาน่ะอยู่ข้างนอกได้เขาตัวเล็กนะจริงๆแล้วก็ตัวเล็กไม่ใช่ตัวใหญ่แต่ดูในในภาพมันเหมือนก็ตัวใหญ่จริงๆแล้วก็ตัวเล็ก แต่เขาไม่เป็นแมวที่ไม่ไม่ซนไงไม่แบบซนก็ซนแบบ เล่นเห็นอะไรแต่แต่เขาไม่ใช่แมวแบบว่าเหมือนกับ มะปรางกับมะตูม มะปรางอ่ะที่ชอบที่ชอบเล็ดลอดออกข้างนอกหรอมะปรางอ่ะ มะปรางนี่ชอบออกข้างนอกไม่ได้นะ ลิงพาขึ้นลิงจับพาไปทั้งนั้นแหละไม่ได้เลยอ่ะ เนาะ อากาศดีมากข้างนอก อากาศดีมากเลยออกมาข้างนอกก็เลยออกมาออกมาออกมาไม่เป็นไรเดี๋ยวมามาพาไปเผื่อเลยค่ะออกข้างนอก ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงครึ่งก็อากาศดีแล้ว นี่พระอาทิตย์เริ่มจะขึ้นแล้ว อากาศเย็นมาก ชอบจังเลยอะอากาศอย่างนี้ มีแดดอ่อนๆเนาะ นี่ขยะป้าเดี๋ยวจะเตรียมเคลียร์พื้นที่แล้วก็ จะเอาขยะไปทิ้ง จะเอาข้าวไปให้บ้านไอ้ตัวเล็กอีก ออกไปหาซื้อของกินมาอีก เนี่ยตอนเช้าๆป้าไม่อยากไปไหนเลยป้าอยากอยู่บ้านเพราะว่ามันอากาศดี และไม่ยุ่งใครอ่ะตอนนี้ดีดีตรงนี้อ่ะดีแต่ว่านี่ถ้าไม่มีลิงนะไม่มีหมาไม่มีลิงนี่ ป้าก็อยากจะปล่อยให้เขาไปเดินเล่นบ้างเนาะแต่ว่าเรื่องจับไม่ได้เพราะพวกนี้เวลาออกแล้วจะเตลิดเลยอ่ะอืม จะเตลิดเลย บางทีสถานที่อย่างนี้ถ้าให้เขาออกมั่งมันก็ดีถ้าเรามีบริเวณบ้านถ้าเรามีกำแพงนะโอเค แต่นี่ถ้าไปแล้วก็คือไม่สามารถที่จะตามหาได้แล้วเพราะมันเข้าอยู่ในป่าป้าก็เข้าไม่ได้เนาะ เข้าไม่ได้ อากาศดีมาก เอ๊เมื่อไหร่ ต้นพวงครามเราจะมานะ เราอยากได้พวงครามจังแล้วแล้วแม่ต้อยเอ้ย แม่ต้อยเอ้ยนี่ปลาล้างนั่น กระบะทรายเรียบร้อยนี่วันนี้ว่าจะเคลียร์ตรงนี้หน่อยนึงเนี่ย ว่าจะเผาแต่ว่าขยะ สองกองว่าจะเผาขยะนิดหน่อยนึงวันนี้ อากาศดีมาก ชอบนี่อากาศบ้านเรา ตามภาษาบ้านเราอะเนาะ อืม ตามภาษาบ้านเราไหนตัวเล็กไปไหนลูกปริงปริงปริง ปริง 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 ไหนแม่ปริง แม่ปรุงปริง แม่ปรุงปริงแม่ปรุงปริงไม่กินน้ำตรงนั้นลูกไปกินน้ำตรงนู้นไปที่หม่าม่าใส่ให้นู่นไป ใส่ให้แมวจรก็ชุดหนึ่ง นี่ป้าทำไอ้นั่นน่ะเห็นไหมไอ้ที่ ที่อะไรย้ายลิงข้าวแต่ทำข้างเดียวนะ ทำแค่ข้างเดียวเพราะว่า สองข้างไม่ได้เพราะว่างบเราไม่มีแต่ว่าข้างเดียวก็พอแล้วเพราะว่าอีกข้างหนึ่งเราก็ปิดตายอยู่แล้วกระจกอะเนาะป้าก็เปิดเฉพาะข้างเดียว มันมันต้องเปิดข้างเดียวอยู่แล้วเพราะว่ามันหมุนไปหมุนมานั่นก็ป้าก็เลยติดข้างเดียวก็โอเคเดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนได้สบายไม่ต้องเที่ยวกลัวว่า ลิงจะเข้าบ้าน ถ้ามันเข้าบ้านแล้วข้างล่างก็เหมือนกันถ้ามันเข้าบ้านนี่คือมันหยิบหมดเลยนะ มันหยิบแล้วป้าก็หาไม่เจอสายสายชาร์จแบตอะไรพวกเนี้ย ป้าต้องเก็บใส่ไปในเครื่องซักผ้าทั้งหมดของที่ว่าจำเป็นนั้นใส่ในนู้นเลย แต่ของดีนี้ช่างมันเหมือนกระมุงกระมังบางทีมันก็รื้อเรากลับมาเก็บได้ ไม่เป็นไร <coughs> ปริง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 มานี่มาปริงปริง ปริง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 มานี่ลูกมานี่มามามาหามาม่านี่มาลูกมาปริงปริง ปริง ปริงมานี่มาเออมามาลูกมามามาลูกมาอ่ะเด้เด้เด้นั่นนั่นมาลูกมามาลูกมาไอ้พุงป่องอยู่เลยเธอนะอะไรปริงปริง อะไรปริงปริง อะปริงปริงอะเหรอเออปริงปริงอะเหรอเออปริงปริงหนูนี่ก็สวยนะเดี๋ยวนะแม่แม่แม่ฮะแม่แม่นะให้โตหน่อยก่อนนะ เขาแมวบ้านเลยนี่เนี่ยแมวบ้านบ้านเลยบ้านบ้านเลยนะเนี่ยแมวนี้เนี่ย นี่หางเออหน้าเออแมวบ้านเออแต่ถ้าเขาอ้วนเขาก็สวยเนี่ยเนาะ เนาะ ถ้าอ้วนหนูก็สวย อากาศดีจังเลยแม่แม่มาเที่ยว มาเที่ยวบ้านแมวสวนปาล์มได้นะใครอยากมานะมาเที่ยวสตูลแวะมาเลยนะคะโทรมาหาป้าได้เลย มาดูธรรมชาติ นะคะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ